อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ แอร์ เก้าพัน BTU เหมาะกับห้องขนาดเล็กประมาณ เก้าถึงสิบสี่ ตารางเมตร โดยในปัจจุบันมีฟังก์ชันให้เลือกใช้มากมาย รวมไปถึงคุณสมบัติที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการฟอกอากาศ แบคทีเรีย ไวรัส แล้วก็เชื้อโรค รวมไปถึงการลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตัวแอร์ และในห้องรวมไปถึงฟังก์ชันอื่นๆที่ช่วยให้ได้ลมเย็นทั่วห้องเร็วขึ้น และกว้างมากขึ้น โดยที่ไม่ทำให้เพิ่มค่าไฟมากกว่าเดิม พร้อมกับประหยัดไฟเบอร์ ห้า ที่มีจำนวนดาว แล้วก็ค่าเซีย โดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ อันดับ แอร์ เก้าพัน BTU รุ่นไหนดีในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประหยัดไฟแล้วก็เย็นฉ่ำจะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากตัวที่ สิบ Central Air รุ่น เจ เอส เอฟ อี Series เป็น แอร์ เก้าพัน BTU ระบบ Fixer Speed ที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งก็คงไม่ผิดนัก มาพร้อมกับคอยล์ทองแดงที่เสริมด้วยสาร Golden Fin เพิ่มความทนทานต่อทุกสภาพแวดล้อม อีกทั้งรุ่นนี้ยังมี Auto Swing ปรับบานสวิงอัตโนมัติ สี่ ทิศทาง ให้ลมเย็นกระจายทั่วถึง นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ แอล อี ดี ด้านหน้าแอร์สำหรับแสดงอุณหภูมิและโค้ดแจ้งเตือนต่างๆ มีแผ่นกรอง Activate Carbon Filter กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ตั้งเวลาตัวเครื่องได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อม Sleep Mode ที่จะปรับพัดลมแอร์ให้ทำงานเงียบ อีกทั้งยังมี Turbo Mode ที่จะทำการเร่งประสิทธิภาพของแอร์ให้ทำความเย็นได้เร็ว ส่วนค่าเซียจะอยู่ที่ สิบสี่จุดหกเจ็ด ส่วนคอมเพรสเซอร์มีระบบป้องกันอุณหภูมิสูงเกิน จึงปลอดภัยต่อการใช้งานยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวที่ เก้า ที ซี แอล รุ่น ที เอ ซี Pro สิบ แอร์ เก้าพัน BTU รุ่นนี้มาพร้อมกับบานสวิงที่ออกแบบเป็นพิเศษรูปตัว S โดยจะประกอบเป็นรูเล็กๆ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง รู เพื่อใช้งานร่วมกับโหมด Gentle Breeze ในการส่งลมเย็นจากแอร์สู่ตัวคุณอย่างนุ่มนวล ออกแบบมาให้ทำความสะอาดง่าย สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เพื่อควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน บนสมาร์ทโฟนได้ นอกจากนี้ยังมีแผ่นกรองอากาศ Nano Purify แล้วก็ Carbon Filter ที่กรองอากาศได้ครบทั้งฝุ่น แบคทีเรีย กลิ่นเหม็น ให้เหลือไว้แต่อากาศบริสุทธิ์ ที่สำคัญเลยคือรุ่นนี้มาพร้อมกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า สอง ดาว แล้วก็ให้ค่าเซียสูงอยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์หก สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท อันดับ แปด LG รุ่น ไอ เอช คิว สิบ อาร์ เป็น แอร์ เก้าพัน BTU ระบบอินเวอร์เตอร์รุ่นท็อปของ LG ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีคอมเพรสเซอร์ที่เป็นลิขสิทธิ์ที่ชื่อเฉพาะว่า Duo Inverter Compressor ทำให้แอร์เย็นกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งคอยล์ร้อนยังเป็นวัสดุทองแดงเคลือบสาร Golden Fin ป้องกันการกัดกร่อนถึง สี่ ชั้น เพื่อให้แอร์มีความทนทานมากยิ่งขึ้น ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นั่นก็คือระบบฟอกอากาศที่มาพร้อมกับแผ่นกรองอากาศ สอง ชั้นคือ Pre-Filter แล้วก็ Fine Dust Filter ทำหน้าที่ดักจับฝุ่นละอองขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กผสานกับเทคโนโลยี Plasma Ionizer ที่จะปล่อยประจุไอออนในการดักจับแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในห้องได้นั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ บาท ตัวที่ เจ็ด Hisense เก้าพัน BTU รุ่น T-Series ด้วยจุดเด่นของแบรนด์ อย่างการนำมาจัดโปรโมชั่น flash sale บ่อยครั้ง อีกทั้งยังเป็นรุ่นที่มีฟีเจอร์มากมาย เริ่มต้นจากแผงคอยล์ร้อนของแอร์ที่เคลือบสาร Golden Fin ทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนต่างๆ ช่วยยืดอายุการใช้งานของคอยล์ให้นานยิ่งขึ้น มีเทคโนโลยี iFin บนรีโมทแอร์ที่เมื่อใช้งานจะตรวจจับอุณหภูมิรอบตัวของคุณ และปรับให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ แถมรุ่นนี้ยังมีระบบฟอกอากาศที่มีทั้งแผ่นกรอง โฟร์ อิน วัน กำจัดได้ทั้งเชื้อโรค กลิ่นอับ ฝุ่นละออง ผสานกับเทคโนโลยี Cross Plasma ที่จะปล่อยประจุไฟฟ้าในการดักจับเชื้อโรค รวมไปถึงกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในห้องให้กลายเป็นกลิ่นที่สะอาดสดชื่นนะครับ โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ หก Sharp รุ่น เอ เอช เอ็กซ์ พี หนึ่งศูนย์ วาย เอ็ม บี เมื่อพูดถึง แอร์ Sharp แล้วเทคโนโลยีแรกที่ต้องนำเสนอเลยนั่นก็คือ Plasma Cluster ระบบฟอกอากาศประสิทธิภาพสูง ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์ ที่จะปล่อยอนุภาคไฟฟ้าประจุลบแล้วก็บวกจำนวนหลายล้านประจุลอยไปยังอากาศเพื่อใช้ดักจับไวรัสแบคทีเรีย เชื้อรา แล้วก็กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ให้ห้องคุณมีอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี J-Tech Inverter แอร์ทำงานเงียบ ประหยัดพลังงาน แล้วก็ให้อุณหภูมิได้แม่นยำ ผสานด้วยดีไซน์แบบ Coanda Effect ที่จะช่วยกระจายลมเย็นได้ไกลสูงสุดถึง สิบสี่ เมตร ให้ห้องเย็นอย่างทั่วถึง อีกทั้งยังมีโหมด Powerful Jet เร่งประสิทธิภาพแอร์ให้สามารถลดอุณหภูมิภายในห้องให้เย็นเร็วภายใน ห้า นาทีเท่านั้นเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวที่ ห้า TOSHIBA เก้าพัน BTU รุ่น Gen Z เป็น แอร์ เก้าพัน BTU รุ่นยอดฮิตจาก TOSHIBA ที่มาพร้อมกับความประหยัดด้วยค่า SEER อยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่มีราคาย่อมเยา แต่ก็ใช้วัสดุที่มีคุณภาพโดยเฉพาะในส่วนของคอยล์เย็น แล้วก็คอยล์ร้อนที่เป็นทองแดง เสริมด้วยการเคลือบสารอะควาเรซินป้องกันแบคทีเรียกลิ่นอับ แล้วก็ฝุ่นละอองเกาะแผงคอยล์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็น ในส่วนของระบบการทำงานรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Swing Auto ที่จะปรับบานสวิงแอร์ไปในทางทิศต่างๆ โดยอัตโนมัติเพื่อให้ลมเย็นกระจายทั่วถึงทั้งห้อง อีกทั้งยังมีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากนี้รุ่นนี้ยังมีระบบ Automatic Self Cleaning ทำความสะอาดตัวเองโดยอัตโนมัติต่อเนื่องเป็นเวลา สามสิบ นาที เพื่อให้มั่นใจว่าแอร์จะสะอาดจริงๆครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวที่ สี่ MITSUBISHI ELECTRIC รุ่น Happy Inverter หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมีแบรนด์เดียวถึงมี สอง อันดับ แต่ความจริงแล้ว MITSUBISHI ELECTRIC แล้วก็ MITSUBISHI Heavy Duty เป็นคนละบริษัทกันนะครับ ดังนั้นผลิตภัณฑ์จึงมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และสำหรับ แอร์ 9000 BTU รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของทางแบรนด์ มีจุดเด่นคือมีดีไซน์ที่ทันสมัยแล้วก็ราคาที่ไม่สูงจนเกินไปครับ มาพร้อมกับระบบอินเวอร์เตอร์ประสิทธิภาพสูง แอร์ทำงานเงียบแล้วก็ประหยัดไฟโดยมีค่าเซียอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด แถมยังมีความทนทานด้วยแผงวงจร Max พี ซี บี รองรับแรงดันไฟฟ้าได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแผ่นกรองอากาศ V Air Filter ที่สามารถกำจัดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราได้ถึงระดับเซลล์ แถมยังถอดฟิลเตอร์ออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวที่ สาม DAIKIN เก้าพัน BTU รุ่น เอฟ ที เค คิว เอ็กซ์ สำหรับ แอร์ DAIKIN เอฟ ที เค คิว เอ็กซ์ เป็นรุ่นอัปเกรดจากปี สองพันยี่สิบสาม ที่มาพร้อมกับดีไซน์ โคแอนด้าที่ออกแบบเป็นพิเศษเพื่อช่วยในการกระจายลมแอร์แบบเรียบเพดาน เพื่อไม่ให้ลมเย็นสัมผัสผิวโดยตรง ก็จะช่วยหลีกเลี่ยงอาการแสบผิวและผิวหนังแห้ง ที่สำคัญรุ่นนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ให้อุณหภูมิที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด แถมรุ่นนี้ยังประหยัดไฟด้วยค่าเซีย สิบเจ็ดจุดสี่เก้า ซึ่งมากกว่า แอร์ เก้าพัน BTU ราคาเดียวกันในท้องตลาดที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ในส่วนของระบบกรองอากาศก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ด้วยแผ่นกรองสองชั้นที่ผสานระหว่างแผ่นกรองแบคทีเรีย แล้วก็ไวรัสกลิ่นไม่พึงประสงค์ สารก่อภูมิแพ้ รวมไปถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ โดยแอร์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ตัวที่สอง Carrier รุ่น X-Inverter Plus นี่คือหนึ่งใน แอร์ เก้าพัน BTU ที่ดีที่สุดมาพร้อมกับคอยล์ทองแดงดูแลง่ายพร้อมแผงวงจรป้องกันไฟตก อีกทั้งยังได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า สาม ดาว ค่าเสียสูงถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ฟังก์ชันฟอกอากาศ X Ionizer แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า Filter กำจัดได้ทั้งเชื้อโรคฝุ่น และก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ ให้ห้องสะอาดตลอดเวลา ทั้งยังสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยการเปิดพัดลมไล่ความชื้น นอกจากนี้แผงคอยล์ได้ทำการเคลือบ Aqua Resin เพื่อลดการสะสมของแบคทีเรีย ที่สำคัญคือมีระบบกระจายลมเย็นอัตโนมัติ โฟร์ Way Auto Lever ผสานกับการออกแบบใบพัดใหญ่พิเศษ กระจายอากาศได้ไกล และทั่วถึงทั้งห้อง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแผงวงจรไฟฟ้า ทั้งไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก และฟ้าผ่าให้แอร์ปลอดภัยทนทานขึ้นครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวที่ หนึ่ง MITSUBISHI Heavy Duty รุ่น Deluxe Inverter รุ่นนี้มาพร้อมกับค่า SEER ที่สูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด พร้อมฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบกระจายอากาศ Jet Flow เทคโนโลยีเดียวกันกับเครื่องบินเจ็ต ส่งลมเย็นได้ไกล พร้อมโหมด ทรี ดี Auto กระจายลมทั่วทิศทาง ทั้งแนวนอนและก็แนวตั้งอัตโนมัติ ให้เย็นทั่วทั้งห้อง แถมยังมีฟังก์ชัน High Power เร่งการทำงานสูงสุดให้แอร์เย็นภายใน สิบห้า นาที ต่อมาคือระบบฟอกอากาศที่มีทั้งแผ่นกรอง Nano Filter แอร์ Anti Allergy และถ่านคาร์บอน ผสานกับฟังก์ชัน ไอออน เพื่อให้อากาศบริสุทธิ์ปราศจากเชื้อไวรัส และก็แบคทีเรีย สารก่อให้เกิดภูมิแพ้ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รวมไปถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ แล้วก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิด แล้วก็โปรแกรมตัวเครื่องล่วงหน้าได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมโหมดทำความสะอาดอัตโนมัติ ลดการสะสมของเชื้อโรคครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็จะเห็นได้ว่าการเลือกใช้ แอร์ เก้าพัน BTU นอกจากจะเป็นเรื่องของงบประมาณแล้ว เราอาจต้องคำนึงถึงการใช้งานของเราด้วยนะครับ เพราะอาจจะมีผลกับการเลือกการทำงานของแอร์ที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ นอกจากนี้การรับประกันสินค้าอย่างอะไหล่แล้วก็คอมเพรสเซอร์ของแอร์ก็จะช่วยให้การซ่อมหรือการดูแลแอร์ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ